สวัสดีครับ สำหรับใครที่ใช้โปรแกรม Scratch นะครับในการสร้างสื่อหรือว่าทำเกมนะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการสร้างฉากจากโปรแกรม PowerPoint นะครับเพื่อจะนำไปใช้กับโปรแกรม Scratch อย่างไรนะครับ ให้ฉากนั้นมีความคมชัดนะครับ วิธีการนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ให้มาที่เมนูออกแบบนะครับในโปรแกรม PowerPoint นะครับ จากนั้นนะครับมาที่ขนาดสไลด์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขนาดสไลด์แบบกำหนดเองอ่าเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วหน่วยจะเป็นเซนติเมตรนะครับ แต่ใน Scratch ของเรานั้นหน่วยมันเป็นพิกเซลนะครับ ความกว้าง สี่ร้อยแปดสิบ พิกเซล แล้วก็ความสูง สามร้อยหกสิบ พิกเซลนะครับ และเราจะเปลี่ยนพิกเซลเป็นเซนทำยังไงนะครับ ง่ายๆเลยนะครับอาอาจจะเปิด Google ขึ้นมานะครับ และพิมพ์คำว่านะครับพิกเซลนะครับ to centimeter นะครับ P I X E L อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็วรรค T O to C M อ่ามาแล้วแบบนี้นะครับ pixel to cm นะครับ จากนั้นนะครับคลิกเข้าไปเว็บแรกเลยนะครับ แล้วก็นะครับมาพิมพ์เลขตัวนี้ลงไปนะครับ ความกว้าง สี่ร้อยแปดสิบ แล้วก็พิมพ์ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วเราก็จะเห็นค่าเซนติเมตรตรงนี้นะครับ ก็คือ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราระบุได้เลยนะครับว่า สิบสองจุดเจ็ด จากนั้นนะครับความกว้างนะครับ ความกว้างของ Scratch นะครับก็คืออความสูงโทษทีนะครับ อันนี้ของความกว้าง ความสูงคือ สามร้อยหกสิบ นะครับ สามร้อยหกสิบ ก็คือ เก้าจุดห้าสองห้า นะครับอ่าความสูงตัวนี้ก็จะเป็น เก้าจุดห้าสองห้า นะครับ โอเคนะครับ กว้าง สิบสองจุดเจ็ด นะครับ สูง เก้าจุดห้าสองห้า กดปุ่มตกลงครับ แล้วก็คลิกให้พอดีครับอ่าเนี่ยเราก็จะได้สไลด์นะครับที่มีขนาดเดียวกันกับโปรแกรม Scratch นะครับก็คือ สี่ร้อยแปดสิบ พิกเซลนะครับแล้วก็สูง สามร้อยหกสิบ พิกเซลนะครับทีนี้เมื่อทำแบบนี้เสร็จทำไงนะครับอ่ามาที่หน้าแรกครับเค้าโครงว่างเปล่า จากนั้นนะครับเราก็ออกแบบนะครับออกแบบภาพนี้ได้เลยนะครับในที่นี้ผมจะทำพื้นหลังก่อนนะครับ คลิกขวานะครับ จัดรูปแบบพื้นหลัง แล้วก็จะเติมสีนะครับอ่าเติมสีท้องฟ้าไปนะครับแบบนี้หรือถ้าเราต้องการนะครับอยากเปลี่ยนสีก็คลิกไปที่สีเดิมนี้ก่อนนะครับ จากนั้นมาที่สีเพิ่มเติมนะครับเราจะเอาเข้มขึ้นหรือจางลงนะครับแล้วก็จัดตรงนี้ได้เลยนะครับทีนี้ผมจะให้มันจางลงนิดนึงนะครับ ประมาณนี้กดปุ่มตกลงอ่าแล้วก็ได้สีนี้มาแล้ว นี่คือในส่วนของพื้นหลังฉากนะครับ จากนั้นเราจะให้มีอะไรบ้างนะครับจะเอาฉากง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือคลิกที่รูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับสี่เหลี่ยมพื้นผ้า แล้วก็วาดเป็นพื้นนะครับเป็นพื้นสำหรับยืนหรือว่าเดินนะครับ ไปที่เส้นกรอบรูปร่างนะครับไม่มีเส้นกรอบนะครับจากนั้นก็เติมสีลงไปนะครับ เติมสีลงไป แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับอาจจะวาดเป็นฉากพุ่มไม้หรือภูเขาก็ไม่ยากนะครับ ใช้วงกลมก็ได้นะครับ คลิกขวาที่วงรีตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกโหมดล็อกการวาดนะครับแล้วก็คลิกซ้ายลงไปนะครับเมาส์เป็นเครื่องหมายบวก จากนั้นนะครับเราก็วาดไปเลยนะครับอาอาจจะมีรูปเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับสูงบ้างต่ำบ้าง วาดลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่โหมดล็อกการวาดหนึ่งครั้งนะครับเพื่อยกเลิกนะครับไม่ให้มันล็อกนะครับอ่ะเราก็มาปรับค่าเอานะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่ะให้ทำการรวมนะครับวงกลมทั้งหมดนะครับกดชิปแช่ไว้นะครับ กดชิปแช่ไว้แล้วก็นะครับมาที่รูปแบบรูปร่างนะครับมาที่ประสานรูปร่างแล้วก็เชื่อมนะครับ เชื่อมให้เป็นภาพเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเส้นกรอบรูปร่าง ไม่มีเส้นกรอบนะครับ แล้วก็ย้ายไปไว้ข้างหลังสี่เหลี่ยมนี้นะครับก็คือคลิกขวาย้ายไปข้างหลังสุด จากนั้นเปลี่ยนสีนะครับในที่นี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ ถ้าเราต้องการนะครับให้ภาพมันพอดีแบบนี้นะครับพอดีกับ ลักษณะของสี่เหลี่ยมไม่อยากให้เกินมาเกินมาก็ไม่ผิดนะครับพอเอาเข้าไปสู่โปรแกรมมันจะตัดออกเองนะครับแต่ถ้าเราต้องการลบทิ้งเองเราก็ต้องวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็วาดสี่เหลี่ยมตรงขอบนี้ขึ้นมา แบบนี้นะครับกด Ctrl ใช่ไหมย้ายมาฝั่งนี้เหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับย้ายมาฝั่งนี้ด้วยนะครับเราจะตัดขอบซ้ายขวานะครับ จากนั้นคลิกไปที่รูปนะครับสีเขียวตรงนี้ก่อนกดชิปแช่ไว้นะครับมาคลิกสี่เหลี่ยมฝั่งซ้าย มาคลิกสี่เหลี่ยมฝั่งขวาแบบนี้นะครับ ไปที่คำสั่งรูปแบบรูปร่างก่อนนะครับมาที่ประสานรูปร่างนะครับแล้วทำการลบส่วนนะครับคลิกไปที่ลบส่วนมันก็จะตัดส่วนเกินออกไปแบบนี้นะครับก็จะเหลือภาพแบบนี้ขึ้นมา โอเคถ้าเราต้องการวาดรูปก้อนเมฆอ่ะก็ใช้วิธีการเดิมครับคลิกขวาที่วงรีนะครับโหมดล็อกการวาด แล้วก็วาดเป็นวงรีหรือวงกลมขึ้นมาก่อนนะครับจากนั้นก็วาดขึ้นมาต่อไปนะครับวาดวงกลมที่สามอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็นะครับคลิกไปที่วงรีหนึ่งครั้งนะครับเพื่อยกเลิกการล็อกนะครับ กดชิปแช่ไว้นะครับ คลิกทั้งสามรูปนะครับไปที่รูปแบบรูปร่าง ประสานรูปร่างแล้วก็เชื่อมนะครับเชื่อมให้เป็นรูปก้อนเมฆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรามองภาพการเชื่อมนะครับเรายังไม่พอใจเราอาจจะยังไม่เชื่อมก็ได้นะครับอาจจะมาขยับปรับนะครับ ให้ภาพมันสวยงามตามที่เราต้องการก่อนแล้วค่อยเชื่อมใหม่ก็ได้อย่างนี้นะครับ ถ้าพอใจแล้วก็ประสานรูปร่างเชื่อมแบบนี้นะครับ เมื่อได้รูปตามที่ต้องการแล้วนะครับเราก็ไปที่เส้นกรอบรูปร่างไม่มีนะครับไม่มีเส้นกรอบ สีนะครับเอาสีอะไรนะครับสีฟ้าอ่อนนะครับ หรือสีขาวไปเลยก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็ Copy นะครับ Ctrl แช่ไว้ลากออกมานะครับ ธรรมชาติของก้อนเมฆนะครับ ก็มีเล็กมีกลางมีใหญ่นะครับ แล้วก็ตำแหน่งก็ไม่แน่นอนอะไรพวกนี้นะครับ ก็แล้วแต่เราจะวางนะครับ แบบเนี้ย โอเคนะครับสมมติว่านี่คือฉากนะครับ เราทำแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ถ้าต้องการจะนำไปใช้ในโปรแกรม Scratch นะครับ เราจะเซฟยังไงนะครับ วิธีการนะครับมาที่เมนูไฟล์ครับ แล้วก็บันทึกเป็นครับ จากนั้นเรียกดูว่าจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ในที่นี้ผมจะเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปกันแล้วกันนะครับ พอไปเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะเดสก์ท็อป ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกชนิดนะครับ ให้เลือกแฟ้มหรือไฟล์นะครับ จะให้เปรียบเทียบให้เห็นทั้งสองแบบนะครับว่าแบบที่คมชัดต้องทำแบบไหน แบบที่ไม่ชัดทำแบบไหนนะครับ คลิกขึ้นมานะครับ ปกติแล้วเวลาเราเซฟนะครับ เราอาจจะเซฟเป็น พี เอ็น จี นะครับ หรือ JPEG ก็ได้นะครับอ่า พี เอ็น จี ดูนะครับ พี เอ็น จี นะครับ จะตั้งชื่อไฟล์ว่านะครับ บี จี หนึ่ง อ่าโอเคนะครับ กดปุ่มบันทึกครับ แล้วก็เลือกสไลด์นี้เท่านั้นครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ไฟล์นะครับ บันทึกเป็นอีกครั้งหนึ่งครับ อ่า เพื่อจะเปรียบเทียบดูนะครับ เรียกดูนะครับ Desktop บันทึกชนิดเป็น JPEG ครับ อ่า เจ พี อี จี นะครับ ตั้งชื่อว่า บี จี สอง นะครับ บี จี สอง กดปุ่มบันทึกครับ สไลด์นี้เท่านั้น โอเคนะครับ แบบที่สามครับ ไฟล์นะครับ บันทึกเป็น เรียกดูนะครับ Desktop จากนั้นนะครับ บันทึกชนิดเป็นนะครับ อ่า ทีนี้จะเลือกเป็นรูปแบบ svg นะครับ คำเต็มๆก็คือ Scalable Vector Graphic นะครับ รูปแบบ svg นะครับ ถ้าเราคลิกเลือกนะครับ รูปแบบนี้นะครับ จะทำให้ภาพนั้นมีความคมชัดที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบเวกเตอร์นะครับ คลิกครับ จากนั้นนะครับ ตั้งชื่อนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า บี จี สาม ครับ กดปุ่มบันทึกครับ แล้วก็สไลด์นี้เท่านั้นครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเราย่อหน้าต่างมานะครับ เราจะเห็นว่าเวลาเรามาดูตัวอย่างนะครับ บี จี หนึ่ง พี เอ็น จี นะจะเป็นภาพที่ดูตัวอย่างได้นะครับ บี จี สอง เป็นแบบ JPEG ก็ดูตัวอย่างได้นะครับ แต่แบบที่สาม Scalable เนี่ย มันจะแสดงเป็นภาพไอคอนของเบราว์เซอร์นะครับ ทีนี้นะครับ วิธีการใช้งานทำยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเปิดโปรแกรม Scratch ขึ้นมาครับ อ่าเมื่อเราเปิดโปรแกรม Scratch ขึ้นมานะครับ มาที่ Stage เลยนะครับ มาที่ Backdrop ครับอ่าเราจะทำการนำฉากเข้ามานะครับ คลิกนะครับ แล้วก็อัปโหลดเข้ามานะครับ อัปโหลด Backdrop ครับ จากนั้นเราจะเริ่มจาก บี จี หนึ่ง ก่อนครับ กดปุ่ม Open ครับ อ่าได้ฉากเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเรามองตรงนี้ดูเหมือนมันคมชัดนะครับ แต่เวลาเราไปรันนะครับเต็มจอนะครับ คลิกนะครับ สังเกตเห็นครับ สังเกตก้อนเมฆก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงขอบก้อนเมฆนี้นะครับ มันจะเป็นไม่ชัดนะครับ จะเป็นเบลอๆนะครับ เนี่ยขอบของภูเขาหรือว่าพุ่มไม้ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือไม่ชัดนะครับ นี่คือภาพ พี เอ็น จี นะครับ จากนั้นนะครับลองอัปโหลดแบบที่สองเข้ามาครับ เป็นแบบ JPEG ครับ บี จี สอง เป็นแบบ JPEG อ่าเสร็จแล้วลองรันทดสอบนะครับ โดยการคลิกเต็มจอ JPEG ยิ่งแย่กว่า พี เอ็น จี เห็นไหมครับยิ่งเบลอนะครับ ขอบพวกนี้ยิ่งไม่ชัดเลยนะครับ ทีนี้มาดูแบบที่สามครับทำการอัปโหลดเข้ามาครับ ฉากแบบที่สามนะครับ ซึ่งจะเป็นนามสกุล svg นะครับ กดปุ่ม Open นะครับอ่าทีนี้ลองเต็มจอดูนะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับคมชัดนะครับ จะไม่มีการเบลอเลยนะครับเนี่ยภาพพวกนี้นะครับ นี่คือลักษณะของการสร้างไฟล์ภาพแบบ svg นะครับ ซึ่งจะทำให้ภาพนั้นนะครับมีความคมชัดสูงนะครับ แม้ว่าเราจะขยายภาพเต็มจอภาพก็ไม่แตกนะครับอ่านี่คือวิธีการนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะไปออกแบบนะครับในโปรแกรม PowerPoint แล้วก็นำไปใช้กับ Scratch ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะออกแบบฉากแบบไหนก็สามารถดีไซน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะง่ายง่ายขึ้นนะครับ เพราะมีเครื่องมือเยอะแยะเลยในการวาดรูปนะครับ ทีนี้ถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องไหนนะครับที่ทำตามผมแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะบันทึกเป็น svg ได้นะครับ สาเหตุนะครับก็เพราะว่านะครับคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ วิธีเช็คนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่บัญชีนะครับ หรือ Account ตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้นะครับของท่านเป็น Microsoft Office สามหกห้า นะครับ ท่านจะมีคุณสมบัติหรือว่ามีความสามารถเหมือนกับที่ผมทำให้ดูนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ใช่นะครับ อาจจะไม่มีนะครับ อาจจะไม่มีคำสั่งเป็น svg นะครับ ถ้าเป็น Microsoft Office สองพันสิบสาม สองพันสิบหก หรือ สองพันสิบเก้า ทั่วไปนะครับ จะไม่สามารถเซฟแบบนี้ได้นะครับ ต้องเป็น Office สามหกห้า นะครับ ถึงจะทำการบันทึกเป็นให้เป็นแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยจะเป็นแบบ Scalable Vector Graphic นะครับ ยังไงก็ถ้าใครสนใจนะครับ ที่จะทำภาพแบบนี้ก็ต้องไปหาโปรแกรม Office สามหกห้า มาลงนะครับ เพื่อให้งานนะครับออกแบบในโปรแกรม Scratch ของเรานั้นนะครับ มีความคมชัดลักษณะนี้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ